เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 5 อังคารที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วัดหัวลำโพง พระอารามหลวง ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธีหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ได้ให้มีการบรรยายแสดงธรรม หัวข้อธรรมะที่จะได้นำมาอธิบายในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่อง เหตุ นำความสุขมาให้4ประการ ประการที่1การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุให้ชาวโลกทั้งหมดมีความสุข มีความสงบร่มเย็นห่างไกลจากความทุกข์ อย่างที่สอง การ ชี้แจงแสดงบอกกล่าวของ สัตบุรุษ ก็เป็นเหตุให้ นำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิต ประการที่สาม ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ก็เป็นเหตุแห่ง นำความสุข ความเจริญมาให้ และ ประการ สุดท้าย ที่สี่ คือความเพียรพยายามของบุคคลผู้พร้อมเพรียงกันก็เป็นเหตุนำสุขความเจริญมาแก่หมู่คณะ ทั้งสี่ประการเนี่ย ในทางพุทธศาสนาบอกว่าเป็นต้นเหตุเป็นมูลเขา เป็นสมุฏฐานที่จะนำความสุขความเจริญมาให้ เพราะอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย พอพูดถึงความสุขแล้วเนี่ย คือสภาวะ ที่มันเกื้อกูลต่อคุณภาพ ชีวิต ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันเกิดสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมาเข้ามาสู่ชีวิตของเราเนี่ย สุขก็เกิดขึ้นในลำดับแห่งทุกข์ ทุกข์ก็เกิดขึ้นในลำดับแห่งสุข ทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธ ทุกข์ก็เปรียบเหมือนเราปฏิเสธเงา ปฏิเสธสุขก็เช่นเดียวกัน ในขณะใดเวลาใดมีความสุขเกิดขึ้นกับชีวิต ทุกข์มันก็รอ ลำดับต่อไปที่จะเกิดขึ้น ทั้งความสมหวัง ผิดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้น เราอยู่ใน ท่ามกลางของ ชาวโลก ในทางพุทธศาสนาบอกว่าเราปฏิเสธโลกกระทำไม่ได้ มีความสุขก็ต้องมีความทุกข์มีคน ยกย่องสรรเสริญก็มีคน นินทา มีความสมหวังก็มีความผิดหวัง มีตำแหน่งหน้าที่ ก็อยู่กับเราชั่วคราว สิ่งเหล่านี้พุทธเจ้าบอกว่าอยู่กับโลกแต่อย่าให้โลกครอบงำอยู่กับโลกก็ต้องเข้าใจโลก แล้วเราจะอยู่กับชาวโลกโดยไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้น เหตุแห่งความสุข ข้อที่หนึ่งคือ การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุเกิดขึ้นของความสุข อย่าลืมกันว่าเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระโพธิสัตว์ พุทธเจ้าแต่ละพระองค์กว่าจะอุบัติเกิดขึ้น ในโลก มันเปรียบเหมือนกับโลกของคนเราเนี่ยมันถูกอวิชชาคือความไม่รู้ห่อหุ้มเอาไว้ มืดมิด เมื่อพระพุทธเจ้า อุบัติเกิดขึ้น ชี้แจงแสดง พระธรรมที่พระองค์บอกแก่ชาวโลกมันเปรียบเสมือนกับการ เกิดอุบัติเกิดขึ้นของแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ พออุทัยเกิดขึ้นแค่นั้นแหละ ความมืดที่ปกคลุมก็ค่อย เจือจางหายไป มองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเปรียบเหมือนกันทำลาย ความมืดมิดที่ห่อหุ้มชาวโลกจิตใจของชาวโลกทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ เปรียบเหมือนกับ บุคคลที่ บอกทาง กับคนที่หลงทาง คนเราหลงทาง หลงป่าเนี่ยหาทางออกไม่ได้ เดินหมุนเวียนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยก็บอกการเกิดตายของชาวโลกทั้งหมด หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนคนหลงป่า หาทางออกไม่ได้ พุทธเจ้าชี้ทางบอกทางออก ก็ทำให้พ้นจากทุกข์ เปรียบเทียบเหมือนกับบอกทางกับคนหลงทาง อย่างที่สองท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ จุดประทีปในที่มืด ที่มันมืดมิด มายาวนานพอได้เจอแสงสว่างคือประทีปเหมือนในถ้ำ ที่ไม่เคยมีแสงไฟปรากฏเกิดขึ้นในถ้ำเป็น ระยะเวลายาวนานพอมีแสงสว่างจาก ประทีปโคมไฟที่ สอดสายเข้าไปในความมืดในถ้ำเนี่ยความมืดก็หายไปเนี่ย เปรียบเสมือนกับชาวโลกเราเนี่ยอยู่ในความมืดมิดถูกกิเลสคือ อวิชชาครอบงำ มองไม่เห็นทิศทาง ทางเดินที่จะออกจากความทุกข์ก็เดินหมุนเวียน ทุกข์ อยู่ตลอดเวลา พอเจอแสงสว่างก็เห็นทิศทาง ทางออก ที่จะออกหนีจากความทุกข์ อย่างที่สามท่านเปรียบเหมือนกับ เปิดของ ที่ปิด ของที่มันปิดไว้มันมองไม่เห็น ปิดมาไม่รู้กี่ หมื่นกี่แสนปี แต่พอเปิดภาชนะที่ถูกปกปิดไว้ด้วยฝาครอบนะแสงสว่างก็เข้าไป สอดสาย มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในภาชนะ เปรียบเหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังแล้ว เรียนรู้แล้วเข้าถึงแล้ว มันมองเห็นต้นตอของปัญหาคือความทุกข์ สมุฏฐานของ ปัญหาทั้งหมดและอย่างสุดท้ายท่านเปรียบเทียบเหมือนกับหงายของ ที่คว่ำไว้ของที่มันคว่ำไว้ ปกปิดมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนปี พุทธเจ้าเปรียบเหมือนบุคคลผู้หงายของที่คว่ำให้แสงสว่างมาสอด ส่องเข้าไปมองเห็นชัดเจนถึงต้นตอของปัญหา เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าต้องบอกว่าเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุนำความสุขมาให้แก่ชาวโลก ชาวโลกมีทางออกมีหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็เป็น สาเหตุหนึ่งของการที่จะนำความสุข มาสู่ชาวโลกทั้งหมด การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นแก่คนใดคนหนึ่ง ชาติใดชาติหนึ่ง แต่การเกิดขึ้นของพระองค์เนี่ย เกื้อกูล แก่ชาวโลกทั้งหมด ทั้งเทวดาและมนุษย์ ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว มองเห็นทางออก ที่จะหลีกพ้นจากการ เวียนว่ายตายเกิดแห่งสังสารวัฏ นี่ก็เป็นต้นเหตุสาเหตุประการหนึ่งที่นำความสุขมาให้แก่ชาวโลกคือการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า ประการที่สองเหตุ ที่นำความสุขมาให้ก็คือ การแสดงธรรม หรือการบอกของสัตบุรุษ สัตบุรุษในที่นี้ก็คือ คนดีนะในที่นี้เราก็หมายถึงพระพุทธเจ้า อริยเจ้าอริยสงฆ์ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอก แก่เทวดาที่มาเข้าเฝ้าทูลถาม บอกถึง ความโกรธ เทวดามาทูลถามเกี่ยวกับเรื่องความโกรธจะแก้ไขจะจัดการอย่างไร พุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าการฆ่าความโกรธได้ถึงจะมีความสุข คนเราพอโกรธพอหงุดหงิด พอฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ระงับความโกรธได้ ใจมันก็จะเย็นลง ใจมันเย็นลงเมื่อไหร่ ไอ้ความทุกข์ที่มัน คุกรุ่นอยู่ในจิตใจมันก็ค่อยจางหายจางหายไปเปรียบเสมือนเราเนี่ย เดินในท่ามกลางของแดดที่ร้อนๆได้ไปพัก ในร่มไม้ในชายคาในที่ที่สงบร่มเย็นเนี่ยไอ้ความร้อนมันก็เจือจางหายไปไอ้ความเย็นก็เข้ามาแทนใจคนเราก็เหมือนกัน เมื่อตัดความโกรธได้ไอ้ความสุข ก็เข้ามาอยู่แทน และอย่างที่สองคือการฆ่าความโกรธแล้วได้นี่จะไม่เศร้าโศก คนเราเศร้าโศกเสียใจ ทุกข์ระทมกับปัญหาที่เกิดขึ้นเสียใจ ว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นน่าจะอดทนอดกลั้นอีกสักนิด ปัญหาไม่เกิด เมื่อทำไปแล้วลงมือปฏิบัติไปแล้วเหตุมันเกิดขึ้นไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าจะทำอะไร ให้ยับยั้งระมัดระวังป้องกัน เหตุก่อนที่มันจะเกิด ถ้าระมัดระวังป้องกันแล้วไอ้ความโศกเศร้าเสียใจ ที่จะตามมาในภายหลังก็ไม่มี และประการที่สาม คนที่ฆ่าความโกรธได้นะ ท่านเปรียบเทียบความโกรธได้เนี่ย เปรียบเทียบความโกรธไว้เนี่ย เปรียบเหมือนกับ ความโกรธมันมีรากเป็นพิษ เหมือนต้นไม้พิษ แต่ยอดของมันหวาน มันชวนให้ดมให้กิน แต่เผลอกินเผลอดมไปเมื่อไหร่แล้วก็พอเขาให้ ผลเมื่อไหร่ก็คือ ความทุกข์ความยากความลำบากจะตามมา จะเศร้าโศกเสียใจทุกข์ทรมาน กับปัญหาที่จะต้องตามมาแก้ และอย่างสุดท้าย พุทธเจ้าตรัสกับเทวดาว่าคนที่ฆ่าความโกรธแล้วเนี่ยจะไม่เศร้าโศก ก็เพราะ เมื่อตัดต้นตอของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ย ปัญหาไม่เกิด เมื่อความโกรธเกิดขึ้น สิ่งที่จะระงับดับความโกรธได้คือความเมตตา น้ำคือเมตตาเนี่ยเท่านั้นที่จะดับความโกรธความอาฆาตความขุ่นเคือง ความเศร้าใจความหมองใจความวิตกกังวลใจ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าตัดต้นตอของปัญหาทั้งหมดแล้วเนี่ย ระงับยับยั้งระมัดระวังป้องกัน อย่าให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในกายในใจของเราในตัวเราในครอบครัวของเรา ตัดวงจรได้เนี่ย ปัญหาก็ไม่เกิด เพราะเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรม เปรียบเหมือนเราเนี่ย ถ้าไม่ต้องการให้ผิวพรรณไหม้ก็อย่าไปตากแดด ถ้าต้องการให้ชีวิตมีความสุข ก็จะไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ หน้าที่ของเราก็คือเชื่อฟัง สัตบุรุษก็คือ คนดีในที่นี้หมายถึง พระพุทธเจ้า พระองค์ชี้ทางบอกทาง ว่าสิ่งไหนเป็นเหตุแห่งความทุกข์สิ่งไหนเป็นเหตุแห่งความสุขสิ่งไหนให้คุณสิ่งไหนให้โทษ สิ่งไหนทำไปแล้ว มันนำความสงบร่มเย็นมาสู่ชีวิตหรือนำความทุกข์ยากลำบาก มาสู่ชีวิตหน้าที่ของเราคือเชื่อฟัง เพราะฉะนั้นการบอกการสอนของ บุคคล ที่ดีเนี่ย มันก็เหมือนพ่อแม่หวังดีปรารถนาดีหน้าที่ของลูกก็คือเชื่อฟัง ท่านบอกท่านสอน แนะ ชี้ทางบอกทางหน้าที่ของเราก็คือทำตาม ชีวิตก็จะมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์ นี่คือข้อที่สอง การบอก การชี้ทางบอกทางของสัตบุรุษก็คือคนดี ข้อที่สาม เหตุที่จะนำความสุขมาให้ก็คือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ คนเราเมื่อมีความพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะ มีความพร้อมเพรียงกันทางกาย ทางใจ คือร่วมกายร่วมใจกันมุ่งมั่น ทุ่มเท ร่วมสุขร่วมทุกข์ เป็นเหตุแห่งความสำเร็จความเจริญของหมู่คณะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย การอยู่ร่วมกันในหมู่คณะเนี่ย มันจะต้องมีประสานกันได้ทั้งกายทั้งใจ ใจก็ต้องเชื่อม ติดต่อกันให้ได้ กายก็เชื่อมติดต่อกันให้ได้ ถ้า อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สมบูรณ์ มันขัดกันเมื่อไหร่ก็เหมือนฟันเฟือง ฟันเฟืองของเครื่องจักรถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันสะดุดมันขบกันเมื่อไหร่ก็ ปัญหามันเกิด เพราะฉะนั้น เหตุที่จะนำความสุขมาให้แก่หมู่คณะ สังคม ชาวโลก ก็คือความพร้อมเพรียง พร้อมกันทำในสิ่งที่ดี มุมานะสร้างสรรค์หมู่คณะนำความเจริญมาหมู่คณะแก่ชุมชนแก่สังคมแก่ประเทศชาติเนี่ยสังคมก็มีความสุข ทุกคนก็มีแต่ความ สงบร่มเย็นห่างไกลจากความทุกข์นี่ก็คือสาเหตุแห่งความทุกข์สุขคือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ และข้อสุดท้าย คือความเพียรพยายามของชนผู้พร้อมเพรียงกัน คนเราเมื่อพร้อมเพรียงกันแล้วเนี่ยพร้อม เพรียงกันด้วยกายด้วยใจ มุ่งมั่นมีเป้าหมายอันเดียวกัน จิตใจ กลมกลืนกัน มองเห็นเป้าหมายคือความ สงบร่มเย็นของหมู่คณะของชุมชนแล้วเนี่ย ระดมความเพียรมุ่งมั่น เต็มกำลังเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นความเพียรพยายามเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ขวางไม่ได้ ความเพียรเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวขับเคลื่อน พลังหนุน ช่วยกันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาอะไรก็สำเร็จ เช่นครอบครัวเนี่ยครอบครัวพร้อมเพรียงกันช่วยเหลือกัน แบ่งงานกันทำเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วเนี่ย ความสุขความเจริญของครอบครัวของหมู่คณะของชุมชนของประเทศชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันแล้วครับเป้าหมายสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเหตุเกิดขึ้นแห่งความสุข ในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้วางเอาไว้ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็คือ การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุให้ชาวโลกเนี่ย พ้นจากความทุกข์ ห่างไกลจากความทุกข์ ที่ทุกข์ทรมานกิเลส ครอบงำจิตใจของชาวโลกเนี่ยทั้งความโลภความโกรธความหลง เมื่อได้ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าของพระอริยเจ้าของสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนำมาปฏิบัตินำมาดำเนินในชีวิต มาแก้ไขปัญหาชีวิต ก็ทำให้ชีวิตห่างไกลจากความทุกข์ และอย่างที่สองคือการเชื่อฟังของสัตบุรุษก็คือคนดี อย่างน้อยก็คือเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนที่อยู่ใกล้ชิดเรา ใครจะรู้ดีเท่ากับ คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันบอกสอนชี้ทางบอกทาง หน้าที่ของเราก็คือเชื่อฟัง ปฏิบัติตาม ทำตัวเหมือนคนไข้ที่ดีของหมอ หมอสั่งให้รับประทานยาก็ทำตามหมอสั่ง แล้วโรคต่างๆก็หายไป แต่เชื่อฟัง พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านบอกท่านสอนท่านหวังดีปรารถนาดีเนี่ยไอ้ความทุกข์ยากความลำบากต่างๆที่มัน จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามันก็จางหาย ไอ้ความสุข ความสำเร็จความสมหวังก็จะตามมา อย่างที่สามก็คือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะคนเรา ความพร้อมเพรียงความสามัคคีเท่านั้นที่มันจะสามารถสร้างสรรค์ การงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้สังคมอยู่เย็นมีความสุข เมื่อพร้อมเพรียงกันแล้วทั้งกายทั้งใจ คนเรามันต้องได้กายได้ใจ มันสามารถจะร่วมแรงร่วมใจกัน มุ่งมั่น มีเป้าหมายอันเดียวกัน ระดมความเพียรเต็มที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างและข้อสุดท้าย ความเพียรพยายาม หมู่คณะสังคมชุมชนประเทศชาติเนี่ย ถ้าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันมีจุดยึดเหนี่ยวอันเดียวกันคือเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของหมู่คณะของสังคมแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถสำเร็จได้ ขอให้ความดี เกิดขึ้นแต่ละบุคคลความดีเกิดจากกายจากใจของเราแต่ละบุคคล รวมกันเป็นหนึ่งแล้วเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถก้าวข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลย จะต้อง สร้างเหตุ ที่ดีเท่านั้นถ้าเราต้องการ ให้ชีวิตเราอยู่ดีมีความสุข หน้าที่ของทุกๆคนก็คือสกัดกั้น ยับยั้ง เหตุที่มันจะเกิดให้เกิดความทุกข์ความยากความลำบากให้แก่ตนเองให้แก่บุคคลอื่น เมื่อเราละยับยั้งระมัดระวังป้องกันแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งไม่ดีงามก็เกิดขึ้นยากคือ สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เพียรระวังอย่าให้มันเกิดขึ้น อันไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วก็พยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้น สิ่งไหนเป็นเหตุแห่งความ เจริญรุ่งเรืองของหมู่คณะของสังคมของประเทศชาติ หน้าที่ของเราก็คือพยายามให้มันเจริญมากยิ่งขึ้น เมื่อมันเจริญอยู่แล้วก็รักษาความดีความเพียรความพยายามมุมานะ สรุปสุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ย ก็ได้รับผลประโยชน์ จากความสุข ที่ทุกคนคือสร้างเหตุ ถ้าเราสร้างเหตุที่ดีแล้วเนี่ย ไอ้ความสุขความสำเร็จความสมหวังความเจริญทั้งกายใจทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์เหมือนกัน มันเปรียบเสมือนกับเราเนี่ยอยู่ในร่มเงาต้นไม้ที่มันร่ม ปกคลุมแผ่กิ่งก้าน ปกคลุม ทำให้เราอาศัย ร่มอยู่เย็นมีความสุข ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไปสร้างเหตุแต่สิ่งที่ดีงามแล้วเนี่ย ถึงจะไม่ปรารถนาถึงจะไม่ต้องการ ไอ้ความดีเนี่ยมันก็ให้ผลเอง หน้าที่ของเราคือสร้างเหตุแห่งความดี เมื่อสร้างเหตุแห่งความดีแล้วไอ้ความสุข ความเจริญมันก็ตามมาเอง เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าต้องการให้ชีวิตอยู่เย็นมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์แล้วหน้าที่ของเราคือทุกคน สร้างเหตุแห่งความดี เมื่อสร้างเหตุแห่งความดีแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตจะดีเอง ทุกคนปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์หน้าที่ของทุกคนคือสร้างแต่ความดีเท่านั้น สิ่งไหนที่กระทำลงไปทางกายทางวาจาทางใจแล้ว ต้องเป็นเหตุแห่งความเจริญ สิ่งไหนเป็นเหตุแห่งความทุกข์ความยากความลำบากหน้าที่ของทุกๆคนคือเลี่ยง หลบ ระวัดระวังป้องกันอย่าให้มันเกิดขึ้น ในกายในใจของเรา วันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ร่วมฟังธรรมในวันนี้ ท่านปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร